สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกแล้วครับวันนี้ มียางมานำเสนอครับบอกเลยโปรโมชั่น ตรุษจีนนี้ครับห้ามพลาดครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะเปิดปกตินะครับตรุษจีนนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีไม่ได้หยุดนะวันนี้มีล้อมานำเสนอราคาตรุษจีนเลยนะวันจ่ายนะครับบอกเลยมาที่ร้านเราได้นะวันจ่ายมาที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับจ่ายปุ๊บหล่อปั๊บเลยนะครับโอ้โห ตามคอนเซปต์เลยนะจ่ายปุ๊บหล่อปั๊บเลยแล้วก็ราคาพิเศษพิเศษให้ด้วยครับตามเศรษฐกิจเลยวันนี้มีมาในส่วนของแนะนำเสนอนะครับแนะนำและนำเสนอเลยก็มีในส่วนของยาง Nos-One แล้วก็ Racing King นะครับเดี๋ยวก่อนจะมาดูนะครับว่า Racing King ลายประมาณไหนครับเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของวันนี้มีมาสองชุดนะ Nos-One นะตัวนี้ Nos-One นะสองหก สองหกห้านะครับนี่มีสองชุดอ่าขนาดเดียวกันเลยนะเอาตรงนี้เอาเอาตรงนี้ก็ได้อ่าตรงนี้สะดวกใกล้ๆนะอ่าสองหกห้านะครับสามห้านะครับ อาร์ สิบแปดครับแล้วก็ด้านหลัง สองเก้าห้านะครับสองเก้าห้า อ่าสามห้า อาร์ สิบแปดครับด้านหลังโอ้โหลายหนึบๆเลยนะยาง soft หนึบๆเลยด้านหน้าสองหกสามห้าด้านหลังสองเก้าสามห้าชุดนี้บอกเลยราคาปกตินะอ่าไม่จัดโปรครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับแต่วันนี้มีมาสองชุดเท่านั้นนะครับคุณลูกค้านะพร้อม turn นะครับถ้า turn ราคาลงอีกนะคุณลูกค้านะโอ้โห จัดให้อะไรนะนุ่มหนึบๆนะอ่าก็ชุดนี้นะครับเอาไปราคาเล้าๆเลยนะเป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะคุณลูกค้านะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับฟังไม่ผิดครับราคานี้นะ เก้าพันเก้าร้อย บาทโอ้โหเป็นยางใหม่นะเดี๋ยวมาดูในส่วนตรงนี้ว่ายางใหม่จริงหรือเปล่าเอ่ยนี่ แต่กล้องซูมดูใกล้หน่อยอ่าปลายปีนะครับยี่สิบเอ็ดเลยตรงนี้เลยนะครับปลายปีทุกเส้นเลยแล้วก็แก้มสวยนะจะบอกให้แก้มสวยเลยโอ้โห เด็ดมากอ่ะบอกเลย เก้าพันเก้าร้อย ที่ไหนให้ราคานี้ได้นะครับบอกเลยร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะจัดให้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของยางที่เห็นอยู่ตรงนี้มีมาสามชุดนะอ่าในส่วนของ Nos-One มาสองแล้วก็สามชุดที่ผมพูดถึงก็คือ Racing King สายเทพเขารู้กันครับสายซิ่งยางบางต้อง Racing King ครับหลังจากหายไปนานนะอ่าหายไปประมาณปีถึงสองปีนะแล้วก็วันนี้มีมาผลิตมาในส่วนของปีเอ็ดนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลายนะเดี๋ยวแกะตรงนี้เลยแกะเห็นตรงนี้เลยว่าลายประมาณไหนแล้วก็แก้มเขาสวยงามขนาดไหนแล้วก็ขนาดเท่าไหร่นะอ่าเดี๋ยวมาเริ่มในส่วนของเนี่ยในส่วนของลายตรงนี้นะเดี๋ยวแกะให้ดูตรงนี้เลย อ่าเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยนะครับตากล้องนะแล้วก็คุณลูกค้านะเนี่ยแกะดูตรงนี้เลยนะเดี๋ยวแกะกันให้ชมชมให้ผู้ชมรับชมตรงนี้เลยอ่าเพิ่งได้มาโอ้โหดูนี่ Racing King โอ้โห บอกเลย สายเทพต้องรู้กันครับ อ่า เทรดเวสองร้อยนะ เทรดเวสองร้อยนะ อ่า ลืมบอกตอนนี้เทรดเวอยู่ประมาณร้อยแปดสิบตัวนี้ อ่า ตัวนี้สองร้อยอ่า โอ้โห ดูแก้มดิ สวยทั้งสองตัวเลยนะแก้มนะ อ่า ตัวนี้ก็ออกแนวลายไฟนะ แล้วก็ในส่วนของลายดอกยาง อ่า คล้ายๆกันเลยนะ ตัวนี้ อ่า ในส่วนของ Nos-one จะนุ่มกว่านิดนึง แต่เทรดเวพอๆกันนะ ในส่วนของเทรดเวนะ ตัวนี้สองร้อย อ่า โอ้ย ได้นะ Racing King ก็ออกออกมาตัวนี้ของเทรดเวสองร้อยนะ นุ่มนะครับนะ วิ่งใช้งานได้ครับเทรดเวตัวนี้นะอ่าโอ้โห Racing King แก้มขาวซะด้วยนะ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบฝั่งนี้นะ Racing King ไม่ชอบฝั่งด้านสีขาวครับ เดี๋ยวเอาฝั่งด้านนี้ออกก็ได้นะ สีดำนะจะเป็นดำล้วนเลย ก็ด้านหน้า ด้านหน้าจะเป็นในส่วนของ สองหกห้า สายเดียวกันเลยนะ ด้านหน้านะ สองหกห้า สามห้า นะครับ ด้านหน้านะ Racing King ปียี่สิบเอ็ดนะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลัง อ่ะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังเลย ว่ามันจะถ่างเร้าใจขนาดไหนนะ อ่า เดี๋ยวเอาให้เห็นกันจะจะตรงนี้เลย อ่า โอ้โห ขนาดยังอยู่ใน อ่า กระดาษนะปิดไว้อยู่นะ อ่า ยังถ่างขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชมนะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันพร้อมกันเลย นะ อ่า โอ้โห ด้านหลังขนาดเท่าไหร่วะเนี่ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ อ่า ด้านหลัง เดี๋ยวนะขนาดอยู่ไหน เออ โห สามหนึ่งห้า สามศูนย์ อาร์ สิบแปด ปียางปียี่สิบเอ็ดนะ อ่า ปียี่สิบเอ็ด สามเจ็ดสองหนึ่ง อันนี้ก็ สามเจ็ดสองหนึ่ง อ่า สามเจ็ดสองหนึ่ง สัปดาห์เดียวกันเลย อ่า แก้มขาวนะครับ นี่ แก้มขาว อ่า ด้านหลังเป็น อ่า สามหนึ่งห้าสามศูนย์ นะ โอ้โห ดูทางทางนี้เลยนะคุณลูกค้านะ อ่า ชอบกันหรือเปล่าครับทางทาง ด้านหน้าคู่หน้า สองหกสามห้า ด้านหลัง สามหนึ่งห้าสามศูนย์ ราคาปกตินะครับ บอกเลย สองหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ วันนี้ไม่ขายครับ จัดโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับตรุษจีนนะ เอาไปถูกๆเลยครับ บอกเลยมีแค่สามชุดเท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ สามชุดเท่านั้นสำหรับ Racing King นะ หนึ่งหมื่น ฟังราคาดีนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท พร้อมจัดส่งมาที่ร้านใส่ถ่วงให้ฟรี หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทสำหรับ Racing King สามชุด แล้วก็ในส่วนของ เก้าพันเก้าร้อย บาท ในส่วนของยาง Nos-one นะ สองชุดเท่านั้นนะครับ ห้าชุดทีเด็ดหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ มีน้อยแต่มีนะ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันนะครับในส่วนของโปรโมชั่นตรุษจีนนะ ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับในส่วนส่วนลดมากๆๆๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ